ในร้านสะดวกซื้อหญิงสาวกำลังเลือกเสื้อผ้าหลังจากที่เลือกเสร็จก็ไม่ไปชำระเงินแต่แอบเอาใส่ในเสื้อผ้าของตัวเอง หญิงสาวกำลังจะออกไปแต่เจ้าของร้านกลับจับได้การกระทำของเธอเจ้าของร้านไม่ทำเรื่องเป็นเรื่องใหญ่แต่สั่งสอนเธอว่าอย่าทำแบบนี้อีก ในที่สุดก็ให้เค้กฟรีกับเธอชิ้นหนึ่งเด็กสาวจากไปด้วยท่าทางที่ซับซ้อนโดนจับแบบนั้นทำร้ายศักดิ์ศรีตัวเองถ้าจะมีทางอื่นเธอจะไม่ทำอย่างนั้นแต่หน้าประตูมีน้องสาวกำลังหิวข้าวรอเธออยู่ไม่นานมานี้พ่อกับพี่น้องสาวสองคนมาที่นี่พ่อขับรถมาที่ใต้สะพานจากนั้นไม่มีการบอกลา รถคันนั้นกลายเป็นที่พักพิงชั่วคราวของสองพี่น้องสาวน้อยสองคนนอนอยู่ในรถกระหายน้ำก็ดื่มน้ำในสวนสาธารณะแต่ความหิวเป็นปัญหาที่แก้ยากที่สุด มีสองหนุ่มชื่อดุนมอและจี้ระหว่างทางไปโรงเรียนก็พบพวกเขาเห็นสาวน้อยสองคนอยู่ในรถตลอดจึงแปลกมาก แต่ตังยังเล็กเลยทำอะไรไม่ได้แค่หลังเลิกเรียนแล้วไปดูนิดหน่อย หลังเลิกเรียนเห็นน้องสาวตัวเล็กร้องไห้อยู่คนเดียว ดุนมอจึงเริ่มถามถึงสถานการณ์โชคดีที่ไม่นานพี่สาวน้องก็กลับมาน้องสาวกอดพี่สาวแล้วร้องหิวแต่สาวน้อยอย่างพี่สาวก็ทำอะไรไม่ได้พี่สาวกับดุนมอมองหน้ากันคนที่รักษาหน้าตาอย่างเธอก็ไม่ยอมมาปากขอความช่วยเหลือดุนมอไม่ได้พูดอะไรเช่นกันพาจี้กลับบ้านกินข้าวเขาเป็นเด็กที่ใจดีเห็นจี้อยู่คนเดียวถูกคนอื่นรังแกแล้วรู้ว่าเขาโทรมาในครอบครัวที่เป็นตัวเดียวแล้วไม่มีความดูแลของแม่ดุนมอมักชวนจี้ไปทานอาหารเย็นที่บ้าน พ่อแม่ดุนมอเปิดร้านอาหารร้านไม่ใหญ่แต่กิจการก็ไม่ได้แย่ครอบครัวสี่คนใช้ชีวิตอย่างปกติสุขแต่อย่างน้อยก็ปลอดภัยไม่ได้ห่วงอะไรจนทำให้สองพี่น้องอิจฉา ดุนมอเริ่มเป็นห่วงสองพี่น้องใต้สะพานระหว่างทานอาหารเขาจงใจขอให้แม่ทำเพิ่มอีกสองชุดแอบใส่ไก่ทอดลงกล่อง คิดฝากจี้ เอาไปให้สองพี่น้อง พี่สาวไม่รู้ว่าควรรับไหมน้องสาวที่ซื่อสัตย์รับไว้อย่างมีความสุข สองพี่น้องอยู่ในรถได้สักช่วงเวลาหนึ่งบังเอิญเจอนักเรียนมัธยมจอมซนสองสามคนปีนขึ้นไปบนรถเพื่อก่อจลาจลพี่น้องสองคนไม่กล้าขัดขืนทำได้แค่ซ่อนตัวอยู่ไกลๆมองพวกเขาก่อจลาจลดุนมอและจี้หลังเลิกเรียนผ่านไปดุนมอบอกว่าอยากพาพวกเขาไปที่หนึ่งเพื่อกินข้าวน้องสาวตกลงโดยไม่ลังเลทันทีที่ได้ยินพอรู้ว่าดุนมอไม่ใช่คนเลวพี่สาวก็ไม่ได้คัดค้านพวกเขาไปบ้านดุนมอนานแล้วที่ได้เห็นของอร่อยๆแบบนี้ แม่ดุนมอสงสัยถามความเป็นมาของสองสาวถามว่าบ้านของสองพี่น้องอยู่ที่ไหนพี่สาวถือชามกับตะเกียบไม่รู้จะตอบยังไงไม่มีทางอื่นจึงต้องยอมรับว่าถูกพ่อแม่ทอดทิ้งดีที่มาแล้วถึงจะได้สัมผัสความอดอุ่นพี่น้องสองคนกลับมาขึ้นรถอีกครั้งคืนวันนั้นฝนตกหนักมาก น้องสาวหลับสนิท แต่คนที่ได้ยินแต่เสียงฝนรู้สึกเจ็บปวดเธอเปิดประตูรถแล้ววิ่งออกไปกลางสายฝนร้องไห้เรียกชื่อพ่อแม่เสียงเล็กๆถูกสายฝนกลบเกลื่อนเหมือนส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือไม่ได้วันรุ่งขึ้นพี่สาวพาน้องสาวขึ้นไปบนสะพานสาวน้อยพูดอย่างเย็นชา หรือตายตายไปให้รู้แล้วรู้รอบน้องสาวก็ถูกพูดคำนี้ขู่จนกลัวร้องไห้ต่อต้านพี่สาวเพราะอายุยังน้อยแล้วต้องคิดถึงเรื่องความตายความอยู่ นี่เป็นแรงกดดันที่หนักหน่วงสำหรับเด็กหญิงอายุสิบขวบ เมื่อใจเย็นลง น้องหอยไปหาเมฆสีชมพู เพราะแม่เคยบอกว่าสามารถขอพรจากเมฆสีชมพู หลังจากที่ดุนมอและจี้ได้ยินกับพี่น้องสองคนไปหา พวกเขามาถึงจุดสูงสุดข้างๆ แต่เห็นแต่ฟ้ามีเมฆขาว วุ่นวายทั้งวัน ดุนมอชวนทุกคนมาทานอาหารเย็นที่บ้านของเขา แม่รู้ว่าพวกเขาไม่ไปโรงเรียน แล้วถามว่าดุนมอไปไหน น้องสาวบอกตรงๆความมีอยู่จริงของเมฆสีชมพู แปลว่าถ้าเจอก้อนเมฆสีชมพูจะเจอแม่ ตอนนี้แม่ดุนมอรู้ว่าสองพี่น้องไม่มีบ้านอยู่ พี่สาวสองคนมีความเชื่ออย่างแรงกล้าว่าพ่อแม่ของพวกเขาจะกลับมา พวกเขากลับไปที่รถและรอคอย แต่กลุ่มชายหนุ่มถือไม้และก้อนหินทำลายรถ ทำลายบ้านหลังสุดท้ายของพวกเขา เด็กชายดุนงอที่ใจดีพาพี่น้องสองคนกลับบ้าน ให้พวกเขาอยู่ในบ้านชั่วคราว แม่ดุนงออยากช่วยสองพี่น้อง ตัดสินใจติดต่อสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า รู้ตัวว่าตัวเองจะถูกพาตัวไป สองพี่น้องขอสู้ครั้งสุดท้าย ดุนงอขโมยเงินจากครอบครัวของเขาและช่วยพวกเขาเติมเต็มความปรารถนา พวกเขานั่งบนรถไฟ ไปโรงแรมที่พี่สาวเคยพักกับพ่อแม่ แต่สุดท้ายก็หาเบาะแสอะไรไม่ได้ สองพี่น้องเดินตามรอยความทรงจำ ผ่านความทรงจำที่สวยงามที่ใช้กับพ่อแม่ จู่ๆพี่สาวก็จำเพลงกล่อมของแม่ได้ แต่สิ่งดีๆเหล่านี้จบลงแล้ว สุดท้ายพี่สาวไม่หวังความช่วยเหลือจากองค์กร หากยังไม่สามารถติดต่อพ่อแม่ได้ พวกเขาจะถูกส่งไปยังสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ทางครอบครัวของดุงงอมาหาพี่น้องสองคน ก่อนขึ้นรถ พี่สาวหันไปมองดุงงอ แต่คำขอบคุณมันหนักเกินกว่าจะพูด รถค่อยๆเคลื่อนตัว จู่ๆดุงงอเขาวิ่งตามอำลาพี่น้องสองคนครั้งสุดท้าย พี่น้องสองคนในรถหันหัวไป เห็นเมฆสีชมพูบนท้องฟ้า พวกเขาตื่นเต้นเรียกชื่อแม่ว่า ด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความหวัง แล้วแม่ของเธอก็ได้ยินมันจริงๆหรอ ชีวิตดำเนินต่อไป บ้านดุงงอมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ ข้างนอกร้านมีสโลแกนอันแสนอบอุ่น ยินดีต้อนรับน้องๆมาทานอาหารเย็น เนื้อเรื่องเป็นหนังญี่ปุ่น ดัดแปลงจากเรื่องจริง มีสถานที่พิเศษแบบนี้ในญี่ปุ่นจริงๆ เป็นสถานที่จัดอาหารและเครื่องดื่มโดยเฉพาะสำหรับเด็ก ได้ตระหนักถึงสังคมที่มีอาหารกินและนุ่งห่มเพียงพอ ยังมีเด็กที่ไม่ได้กินพออาหารสามมื้อต่อวัน ความต้องการของเด็กไม่ได้รับความสนใจจากสังคม โชคดีที่มีความเมตตาอยู่ในโลก หากชีวิตขาดการดูแลของผู้ปกครองรอ จะมีเด็กที่น่าสงสารมากมาย เอาล่ะหนังของวันนี้มาแล้ว นี่คือการรถตอยดอสระยูหนัง ฉันชื่อซอแมจิก อย่าลืมคอมเมนต์กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้